ให้แม่ๆนะครับ
เสียบอ่ะ
ไปที่นะครับ สตูดิโอนะครับ youtube แล้วก็ com นะฮะแล้วก็ slash channel นะครับพิมพ์ตามได้เลยนะครับ ระบบจะนำแม่ๆไปยังหน้า dashboard ช่องของ Studio ได้นะครับ ในหน้านี้เนี่ย แม่ๆสามารถดู เมนูด้านซ้ายนะครับ เพื่อจัดการวิดีโอและช่องได้นะครับ ในหน้าของ dashboard เนี่ยแม่จะเห็นภาพรวมระดับสูงนะครับ แล้วก็นะครับกิจกรรมล่าสุดนะฮะเข้าไปดูข้อมูลวิเคราะห์ของวิดีโอที่เจาะลึกยิ่งขึ้นนะแม่ๆนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถดูภาพรวมของข้อมูลวิเคราะห์โดยรวมของช่องได้นะครับ ที่สำคัญนะดูผู้ติดตามล่าสุดของช่องได้ด้วยนะครับแม่ๆครับ หน้าเนื้อหานะครับแม่ๆสามารถจัดการวิดีโอนะฮะ stream แบบสดนะฮะแล้วก็โพสต์และเรื่องราวได้ในที่ที่เดียวนะแม่ๆนะ แล้วก็รวมด้วยนะครับ ดูความคิดเห็นนะครับ การกดชอบและไม่ชอบได้นะครับแม่ๆครับ ในหน้า playlist เนี่ยแม่ๆนะครับ สามารถนะฮะสร้างและจัดการ playlist ได้นะครับผมนะ หน้า Analytics หรือหน้าวิเคราะห์นะครับแม่ๆสามารถ ติดตามประสิทธิภาพของช่องและวิดีโอได้นะครับ ด้วย metric และรายงานได้ครับนะ หน้าความคิดเห็นนะ จะทำให้ดูการกรองครับ ตรวจสอบและตอบกลับความคิดเห็นในวิดีโอของแม่ๆได้ครับผมครับ ต่อมานะครับ หน้าคำบรรยายนะครับแม่ๆครับ จะช่วยนะครับแม่ๆเพิ่มคำบรรยายนะครับ ลงในวิดีโอได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับหน้าลิขสิทธิ์นะครับ ช่วยให้แม่ๆเนี่ยเข้าถึงเว็บฟอร์มนะครับ การร้องเรียนนะครับ เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ได้โดยตรงได้ครับ ต่อมานะครับแม่ๆครับ หน้าการสร้างรายได้นะครับ จะแสดงภาพรวมการสร้างรายได้นะครับ พร้อมด้วยนะครับ แถบแยกนะครับ ซึ่งจะทำให้ข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับแหล่งที่มาของรายได้ที่เจาะจงนะครับ เช่นสินค้านะครับ การเป็นสมาชิกและอื่นๆนะครับ หากนะครับไม่ได้สร้างรายได้ในขณะนี้นะครับ จะเห็นหน้าที่แสดงรายละเอียดนะครับ สถานะการมีสิทธิ์นะครับ รวมถึงความคืบหน้านะครับ ตามข้อกำหนดได้ครับแม่ๆครับ มานะครับแม่ๆครับ หน้าการปรับแต่งนะครับ จะช่วยให้ แม่ๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับ layout นะครับ การสร้างแบรนด์นะครับ และข้อมูลพื้นฐานของช่องได้ด้วยนะครับแม่ๆครับอ่ะ ท้ายนะครับแม่ๆครับ หน้าคลังเพลงนะฮะ และเสียงนะครับ มีเพลงและเอฟเฟกต์เสียงฟรีนะครับ ให้นำไปใช้ในวิดีโอของแม่ๆได้ครับ เจอกันใหม่นะครับแม่ๆครับ ขอบคุณครับ
เสียบอ่ะ ทางพีเดอร์โสด